พาทุกท่านมาพบกับแม่ปุกกี้นะคะ ว่าอาการของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่โดนฟ้าผ่าในเมื่อวันก่อนนะคะ นี่เป็นยังไงคะพ่อควาน
ครับ
แล้วขาเขายังตึงๆอยู่ไหมคะ
ก็ตึงอยู่ครับตอนนี้งอนอนได้แล้วครับ
อ๋อแต่วันแรกนี้เขายังแบบเดินกลางกลางขาเนาะ
มันเดินแข็งไง
เขาก็
ทานหญ้าทานอะไรได้ปกติ
อืม ระบบขับถ่ายเขาก็ปกติดีใช่ไหม
ก็ยังมี ออกเป็นน้ำหน่อยครับ
อ่า
เพราะว่าเมื่อวานก็มีอาการท้องอืดช่วงช่วงเย็นหน่อยครับ
ค่ะ
ถ่ายเขาก็เริ่มโอเคแล้วครับ
วันนี้เขาถ่ายใส่กองหญ้านี่จะกินได้ไหมทีนี้
ไม่กินแล้วครับ
ปุกกี้
ให้เขาใหม่
เขาซึมไหมคะตอนนี้เขายังซึมไหม
ก็ไม่ซึมนะครับแล้วตอนนี้ไม่ไม่ซึมแล้ว
อืม แต่ดูเขาเดินเออเขาเดินเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับ ก็ไม่ซึมแล้วกินปกติเขาก็เล่นอย่างนี้แหละธรรมชาติของเขาก็อยู่กับต้นไม้เขาก็เล่นต้นไม้ไปเรื่อย ให้เขาอยู่คนเดียวให้กินจริงๆเขาก็ไม่กิน
อืม
กินเล่นๆอย่างนี้ถ้ามีเพื่อนมาแย่งเขาถึงจะกิน
ใช่ไหมอย่างนี้ต้องผูกอยู่กับเพื่อนๆใกล้ๆกันนะคะถึงจะได้กิน
ทำให้เขากินทิ้งกินขว้างมันเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้ว
อืม ตอนที่ตอนนั้นที่ว่าโดนฟ้าผ่านี่โซ่เขามันยาวขนาดไหนคะที่อยู่ที่เท้าเท้าเขาอะ
ก็โซ่อย่างนี้นะครับแต่พาดคอ
อ๋อ
เพราะว่าเราเราจะเอากลับบ้านด้วยเราเราเราเอาโซ่พาดคอเราเดินกลับบ้านไง
อ่า
เพราะว่าเราไม่กล้าทิ้งโซ่ไว้ที่นู้นกลัวปัญหา
ค่ะ
เพราะว่ามันมันมันเป็นที่ที่ธรรมชาติมันทะลุเขาหาปูหาปลาเงี้ย
อ่า
เราก็ไม่ได้ทิ้งโซ่ไว้เพราะว่าเราเราเราเอาโซ่กลับบ้านตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
กิจวัตรประจำวันของเราอ่ะ เราก็โซ่พาดพาดหัวเข้ามาเนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้ยาวแค่โซ่แค่นี้ไง
อ๋อ
เราก็ไปนู่นเราก็ไปผัดกับหลักที่เราทำไว้ที่นู่นไง
ค่ะ
เราก็ไปมัดแล้วก็ เวลาจะกลับแล้วก็เอามา